สวัสดีค่ะวันนี้พามาชมบอนสีนะคะ ตอนเช้าๆวันนี้วันจันทร์ ที่ 4 กรกฎาคม 2565 นะคะมาชมความสวยงามไปด้วยกันนะคะก่อนเริ่มทำงานวันแรกของสัปดาห์นะคะ ดูธาตุบางแก้วเขาออกมาใหม่นะคะ สีสันสดใสหวานแหววมากเลยนะคะ ความสวยงามของเขา คือใบใหม่ของเขาล่าสุดนะคะ พอนานไปก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ดูเม็ดของเขาธาตุบางแก้วเขาจะมีเสน่ห์มากนะคะ เม็ดสีแดงแล้วก็สีขาว ประปรายทั่วพื้นบริเวณใบเนาะ ก็ได้มาอัปเดตให้ได้ชมเรื่อยๆนะคะสำหรับธาตุบางแก้ว เพราะว่าที่บ้านก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะคะ เมื่อก่อนซื้อมาก็ ราคา หลักพันนะคะก็เลยมีต้นเดียว ตอนนี้ก็ราคา ถือว่าก็ยังแรงอยู่นะคะ ถ้าต้นขนาดนี้ก็ แพงอยู่นะคะ ถ้าอย่างน้อยๆก็คือพันเกือบ 2,000 นะคะต้นขนาดนี้ตอนนี้ต้นโตแล้วนะคะ แต่ก็ที่บ้านก็มีอยู่ต้นเดียวเนาะ ส่วนต้นนี้มาดูต้นถัดมานะคะ ต้นนี้ก็เทพอักษราดูความด่างความป้ายของเขานะคะ การป้ายของเขานี่จะสวยงามมากเลย ออกมาก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ออกมาเหมือนเขาจะสีเหลืองนะคะพอสักพักหนึ่งเขาก็จะเปลี่ยนเป็นจากสีเหลืองเป็นสีขาว สะดือแดงนะคะ เช้าๆนะคะก็มีนกเยอะนะคะที่บ้านนะคะเขาจะทำรังตาม ต้นไม้ที่เราปลูกไว้รอบบ้านเนาะบางทีก็ต้นกล้วยบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ เสียงนก เทพอักษราเป็นบอนแข้งเนาะ บอนสี เป็นประเภทบอนแข้ง ตอนนี้กำลังม้วนหลอดออกมานะคะ มีอยู่4ใบนะคะ มีอยู่4ใบแล้วก็ กำลังม้วนหลอดออกมายังไม่โผล่ก้านใบนะคะนี่ค่ะ มาดูความงามของเขา สวยงามนะคะ เขามีเสน่ห์คนละแบบนะคะบอนสีแต่ละต้นนี่ จะมีความงาม มีเสน่ห์ เวลาเรา ชมนะคะก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะแต่ละชนิด นี่ค่ะ ก็เลยอยากให้ได้ชมตอนเช้าๆนะคะอากาศดีๆมีเสียงนกร้องก่อนไปทำงานนะคะจะได้มีอารมณ์ดีในวันทำงานเริ่มวันทำงาน วันแรกของสัปดาห์นะคะ ธาตุบางแก้วก็มีความหวานนะคะสีชมพูแล้วก็ถัดมานะคะวันนี้ จะให้ดูตัวที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะ ราคายังถือว่าแรงอยู่นะคะ นพเก้านะคะ ดูความสวยงามของเขา ตอนนี้ก็ไม่เท่าไหร่แล้วนะคะนพเก้า แต่ว่าไม่เท่าไหร่ถ้าขนาดต้นขนาดนี้ก็ เกือบพันอยู่นะคะ ดูความงามของนพเก้านะคะ เห็นไหมคะ การด่างของเขา สีเขียวสีชมพู สีแดง สีขาว มาทั่วพื้นใบเลยนะคะ นี่หลอดใหม่ของเขาใบใหม่ของเขา จริงๆนพเก้านะคะที่เคยเห็นต้นโตของเขาเขาจะใบใหญ่มาก ใบใหญ่แล้วก็จะมี พื้นใบที่แบบว่า มีสีชมพูสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีม่วง เยอะอะค่ะ อุ้ยนำโชค นี่นำโชคหายไปนำโชคเพิ่งมา นำโชค นำโชคนำโชคนี่ นำโชค นำโชคหายไปแล้วนะคะเพิ่งกลับมานะคะนำโชค แมวข้างบ้านเนาะ เขาน่ารักนำโชค มาเขาก็เดินมาสะกิดนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็น อัปสรสวรรค์ กับพรหมพิมาน สองต้นนี้รู้สึกว่า เลี้ยงยากเหมือนกันนะคะ นานแล้วก็โตแค่นี้แหละค่ะ ก็คือให้เขาอยู่ในตู้เขาโตแค่นี้ อัปสรสวรรค์กับ พรหมพิมานของเรา โตช้า สู้บอนประเภทนพเก้าไม่ได้นะคะ นพเก้านี่ ให้เห็นความงามของใบ ที่แตกต่างมาเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ถ่ายให้ได้ชมนะคะ อัปเดตในแต่ละวัน ของ บอนสีของเรานะคะ ว่ามีต้น ไหนที่เขาสวยงามนะคะ ที่เขาแทงหลอดมาใหม่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ยังเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ